โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ Ad Off กันอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับ Onmyoji อี พี ที่ แปดสิบสี่ แล้วคุณผู้ชมนะครับมารีวิวอัปเดต patch กันเหมือนเดิมนะครับว่า patch ในสัปดาห์นี้มีอะไรก็มาบ้างนะครับอันดับแรกบอกเลยว่ามีชิกิงามิตัวใหม่เข้ามาอีกแล้วโอ้โหรอบนี้นะครับเป็นตัวระดับ SR นะครับที่หลายคนเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นโจทย์กับหลายๆคนด้วยนะครับนั่นก็คือท่านคิเซอินั่นเองนะครับไหนเจอยังไปขวาสุดเลยนี่นะครับก็เป็นท่านที่เขานั่งเดิมพันอยู่มาเนิ่นนานนะครับเออโอ้ยนานมากกว่าจะเข้ามาเป็นชิกิงามินะครับให้เราเนี่ยนำไปลงสนามรบได้นั่นเองนะครับก็ท่านคิเซอิเนี่ยเป็นเซียนหมากล้อมและผู้ที่มีความสามารถนะครับแล้วก็เป็นอัจฉริยะนะครับในการเล่นหมากกระดานมากแล้วก็ใช้กลยุทธ์นะครับเจ้าตัวหมากล้อมนี่แหละสีขาวและสีดำในการโจมตีศัตรูนะครับมาดู skill กันมางดีกว่าคุณผู้ชมนะครับ skill นะครับอันแรกคือเซโกะโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอัพเต็มได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill passive ของเขาอันนี้แหละครับเป็น skill ขายของของเขาเลยนะครับ skill ไอคิโดนะครับ skill นี้ก็จะอิงกับเรื่องของการเล่นหมากกระดานด้วยผมชอบมากมันน่ารักดีรอบนี้เจ้าแพ้อีกแล้วโอไมวาโมชินเดรุ <laughs> นะครับก็ skill นี้เป็น passive นะครับเมื่อท่านคิเซอิเนี่ยทำการโจมตีนะครับจะทำให้ติดสถานะคุโรชิโร่นะครับซึ่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลว่าขาวหรือดำก็คือบ่งบอกถึงตัวหมากนั่นเองคุณผู้ชมนะครับเอาง่ายๆคือเมื่อท่านคิเซอิโจมตีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะสุ่มติดนะครับเป็น debuff หมากสีขาวหรือหมากสีดำนะครับโดยที่ถ้าเป็นหมากสีดำนะครับจะทำให้โดน damage แรงขึ้นเม็ดละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าเกิดเป็นหมากสีขาวชิโร่นะครับจะทำให้ damage ที่เขาโจมตีออกมานะครับลดไปเม็ดละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่หมากนี้นะครับจะ stack สูงสุดได้อยู่ที่ สี่ ขั้นนะฮะแล้วก็ skill นี้นะครับถ้าเกิดทำการปลุกพลังท่านคิซิแล้วในกรณีที่ศัตรูนั้นๆนะครับติดหมากสีขาวหรือสีดำเป็น debuff อยู่แล้วถ้าเกิดเป็นสีเดียวกันนะครับทั้งสี่เม็ดจะทำ damage อีก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตุ้มเต็มๆไปเลยนะครับเออนอกจากจะป่วนเป็น debuff แล้วนะครับยังทำให้เกิด damage ได้ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับสุ่มได้หมากสีเดียวกันจำนวนสี่อันติดนะครับโอ้โหบอกเลยว่าระเบิด damage นะครับรุนแรงพอสมควรเลยโดยไอ้เจ้า debuff นะฮะหมากขาวดำไอคิโดนี้นะครับศัตรูเนี่ยก็สามารถทำการลบล้างได้เช่นกันโดยที่คุณเนี่ยจะต้องไม่ใช้ลูกไฟวิญญาณนะครับจะถูกนำสุ่มหมากออกหนึ่งขั้นนั่นเองนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าท่านคิซิอิเนี่ยแกก็ปา stack นะครับเออหมากขาวดำเรื่อยๆนะฮะและคือหนึ่ง turn เนี่ยยอมไม่ใช้ลูกไฟเสียไปแค่หนึ่งนะครับพอวน turn กลับมาท่านคิซิอิแกก็ปาหมากเข้ามาใส่อีกนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า stack หมากแกนี่ป่วนสุดๆไปเลยนะฮะแล้วก็ skill สามนะครับ skill มือแห่งเทพนะครับอันนี้เนี่ยจะทำการโจมตีเก้าครั้งนะครับเก้าครั้งเลยนะคุณผู้ชมนะครับแต่ละครั้งทำ damage สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้าเกิดอัพเต็มนะครับมันจะกลายเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณเก้าเข้าไปก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ารุนแรงมากๆนะครับสามารถ combo กับมิตามะสายโจมตีได้เป็นอย่างดีนะครับอาจจะใส่เป็นฮาริโอนะก็ได้นะครับเพราะว่ามันเด้ง damage เยอะนะครับสำหรับคนที่สายปาสามลูกไฟนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่จะเอา passive นะครับก็เล่นพวกพยักแดงให้ท่านคิซิอิเนี่ยทำการตอบโต้นะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ปา stack หมากขาวดำไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถป่วนได้ดีเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโดนท่านคิซิอินะครับโอ้โหปาติดหมากรัวๆนะครับทั้งทำให้ได้รับ damage มากขึ้นนะครับแล้วก็ลด damage ที่เขาปล่อยออกมา นะครับและคือ stack เนี่ยมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเป็นตัว damage ที่มี debuff ป่วนมากจริงๆนะครับผมซึ่งในตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถอัญเชิญนะครับท่านคิเซอิขึ้นมาได้แล้วเช่นกันนะครับที่หน้าอัญเชิญเลยแล้วก็จะมีในส่วนของ เอส พี Skin ด้วยนะครับน่าจะย่อมาจาก Special หรือเปล่าไม่แน่ใจ
落としたのは金の斧、
นะครับอันนี้นะฮะจะเป็น skin สีพิเศษ
それとも銀の斧かの。
นะครับที่เป็น skin เดิมนั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนสีนะครับตอนนี้มีมาให้เลือกทั้งสิ้น สิบสอง ตัวโดยที่วิธีการได้รับ skin เอส พี ใหม่นะครับจะมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งนะครับคุณผู้ชมจะใช้บัตร เอส พี Skin นะครับซึ่งมีโอกาสสุ่มออกนะครับเมื่อเราอัญเชิญนั่นเองนะครับก็หนึ่งบัตรนะครับสามารถมาแลกได้เลยหนึ่งตัวนะครับมีตัวอะไรบ้างไปดูกันนะครับมาถึงก็มีลุงปะทองเอบิสึนะครับนี่นะฮะเจ้าหญิงปะทองคิงโยฮิเมะก็มานะครับโออิสกิงามินะนี่น้องกระต่ายดวงจันทร์
の斧、それとも銀の斧かの。
この傘が
นะครับ บอกเลยตัวนี้ตัวรักผมนะครับอุบุเมะนะครับใช้มาตั้งแต่เปิดเกมนะสีดำแดงอย่างเท่นะครับโยคินชินะฮะสีดำทองอืมดูเฟี้ยวขึ้นเยอะนะครับน้องงูคิโยฮิเมะนะนี่ก็เป็นสีฟ้าไปแล้ว
私の刃なのさ。教えてやろう。
นะครับนี่พ่อป้าของเรานะครับอาโอโบสุนะฮะแลดูเป็นพระด้านมืดเลยทีเดียวนะครับเนโกงามินะนี่น้องแมวนะครับนี่ชุดสีฟ้าๆนะครับดำๆสวยดีนะครับมันเนนาเกะนะครับมาเป็นชุดขาวเลยงานนี้คุณผู้ชมหัวงอกมาเลยนะครับเอออยู่ป่านานไปหน่อยนะครับโคมัสซึมารุนะครับอื
僕が笛を吹いているのが見えない。つまりって
มน่ารักนะฮะกลายเป็นไอ้ลูกนี่มันเป็นสีขาวไปแล้วอะชุดดำมาเลย อินุงามิดำแดงมาอย่างเท่เนาะนะครับแล้วก็สุดท้ายยูเมกุยนะครับอันนี้ก็แลดูไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับเออก็เป็นสีขาวๆม่วงๆนะครับนี่คือ เอส พี Skin ทั้งหมดนะครับที่เข้ามาในรอบนี้นะครับก็สามารถเอาบัตร เอส พี ถ้าเกิดคุณผู้ชมเปิดได้มาแลกรับได้นะครับหรือคุณผู้ชมสามารถที่จะเอาบัตรทองนะครับมาแลกรับได้เช่นกันตรงนี้เลยคุณผู้ชมนะครับจะใช้ทั้งสิ้น สิบ บัตรทองนะครับบัตรทองนี้ก็ได้จากการเอาตัว SSR ไปคืนวิญญาณที่ศาลเจ้านั่นเองนะครับเออหนึ่งตัวคือได้สิบบัตรทองก็มาแลกได้เซตเดียวกันเลยคุณผู้ชมนะครับนี่มีให้เลือกเหมือนกันเป๊ะๆก็ใครที่ติ่งตัวไหนนะครับชอบตัวไหนก็ไปแลก เอส พี Skin มาใช้งานกันได้นะจ๊ะเรื่องที่สองนะครับไปดูกันในส่วนของบอสกิลนะครับที่มีชื่อว่ากิเลนกันนะครับซึ่งตีกันมาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟนะครับแล้วบางทีเนี่ยห้าดาวเนี่ยมันไม่ทนมือทนเท้าคุณผู้ชมนะครับหลายคนนี่หวดกันโหดมากจริงๆนะครับตอนนี้เขาเพิ่มเป็นกิเลนหกดาวมาให้แล้วเออเอาให้หนำใจกันไปเลยนะครับใครตีแล้วลองมาบอกหน่อยนะครับว่ามันโหดร้ายแค่ไหนนะครับอ่ะในส่วนของกิเลนหกดาวก็สามารถมาเปิดได้นี่เลยนะครับวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับสี่วันหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับก็ไปนัดกันว่ากิลคุณผู้ชมเนี่ยจะเปิดกันเวลาไหนนะครับเพราะว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมันจะเป็นประตูยมโลกที่เอาไว้ลงหาของนั่นเองคุณผู้ชมนี่นะครับหลายคนเริ่มเก่งกันแล้วนะครับจัดไปกิเลนหกดาวนะครับใครตีแล้วมารีวิวให้ฟังกันด้วยนะครับว่าโหดถึงใจที่รอคอยกันหรือเปล่านะครับก็สู้ๆแล้วกันรวมพลคนกิลไปเยอะๆนะครับแล้วก็หวดมันเพื่อรับของรางวัลฟรีๆทุกวันนะครับนี่มียันฟ้าด้วยมีเศษลมพระรามให้ด้วยนะจ๊ะ ข่าวลับแข่งขันใหม่นะครับมาอีกแล้ว Racing Dungeon นะครับรอบที่สี่เหมือนว่าคราวนี้เนี่ยมาถึง ห้า อันทีเดียวคุณผู้ชมนะครับก็จะมีในส่วนของบทเพลงกระปะนะครับนี่ skin น้องกระปะของเรา มีดันคาไมทาจินะครับเอออันนี้ก็มีเปิดให้เล่นนะครับดาบร่มพิทักษ์อูบูเมะนะฮะแล้วก็จะมีอีกสองอันคืออาราคาวะจอมพิโรธนะครับและความผูกพันของโมมิจินี่เลยห้าอันนะครับ Racing Dungeon ใหม่นะครับก็ไปลงกันนะครับแล้วก็แข่งขันกันจับเวลาเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับว่าการที่จะเข้าไปแข่งขันได้นะครับก็คุณผู้ชมจะต้องทำการผ่านนะครับทั้งสิบดันเพื่อเก็บ skin มาก่อนนะครับแล้วก็จะสามารถลงไปเล่นได้นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเก็บเวลานะครับให้ดีที่สุดนะครับ หนึ่งพัน อันดับแรกนะครับก็สามารถที่จะรับรางวัลกันไปได้เลยและสุดท้ายนะครับเรียกได้ว่าเห็นหน้าท่านคิเซอิเข้ามาเป็นชิกิงามิแล้วนะครับก็อดคิดถึงไม่ได้เพราะว่ามาอีกแล้วนะครับกับระบบเดิมพันนี่เลยนะครับทิกิคาเอรุรออยู่แล้วคุณผู้ชมนี่เลยเต้นรอเราอยู่นะครับตรงนี้เห็นชัดเจนเด่นตระหง่านอยู่นะครับมาเล่นเดิมพันกันได้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับมาดูการแข่งขันนะครับว่าสีแดงสีน้ำเงินสองฝั่งนะครับมีชิกิงามิตัวใดสุ่มเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยมันแข่งกันเราก็มีหน้าที่นะครับในการลงเงินเดิมพันนะครับเออยิ่งลงเงินเยอะเนี่ยของรางวัลตอบแทนก็ยิ่งดีถ้าเกิดถูกเนี่ยบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยเอาไว้ปั๊มพวกยันเอยนะครับหรือว่าเกล็ดทองเอยเยอะแยะมากมายแต่ว่าถ้าเกิดผิดเนี่ยก็อาจจะล่มจมได้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับวิเคราะห์อันดีๆว่าฝั่งไหนจะชนะนะครับทุกๆสองชั่วโมงเนี่ยจะเล่นได้หนึ่งครั้งนะครับระบบเดิมเป๊ะๆเลยก็อย่าลืมมาเล่นเดิมพันกันด้วยสำหรับคนที่ชอบวัดดวงนะจ๊ะเอาละครับนี่คือกิจกรรมทั้งหมดนะครับของแพทอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะครับก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจใหม่เข้ามาด้วยนะครับเป็นแพ็กเกจประจำเดือนธันวาคมแล้วก็จะมีในส่วนของศาลเจ้าลึกลับนะครับจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับอิบารากิโดจิ skin ปุกปุยอีกด้วยนะครับโอ้โหติดตามกันได้เลยใครที่พลาดไปรอบที่แล้วนะครับรอบนี้วนกลับมาไม่ควรพลาดแล้วนะอ่ะก็นี่คืออัปเดตทั้งหมดนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามกันในคลิปนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่อ๊อฟด้วยนะครับกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมันๆนะครับจากเกม Onmyoji ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า